ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอะไหล่แต่งรถ Bigfoot นะครับ ซึ่งจะมี 2 ชิ้นนะครับ ก็จะมีฝาครอบล้อนะครับ กับปีกข้างนะครับ ที่เป็น roller ชิ้นแรกก็จะเป็นฝาครอบล้อนะครับ item 15066 นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับครอบที่ล้อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อเวลาวิ่งในรางลูกปืนนี้จะโดนขอบรางก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันเบรกกับยางของบิ๊กฟุตนะครับ ต่อไปชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นปีกข้างนะครับ item 15098 นะครับ จะมีปีกข้าง roller 1คู่แล้วก็มีหางหลังนะครับ ปีกข้างก็จะใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ roller ขนาด 14 มิลนะครับ 1 คู่ อันนี้ผมเอา roller อื่นมาเสริมนะครับ แล้วก็หางหลังก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ และ roller นี่ก็ผมหา roller อื่นมาเสริมนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะใช้อันเล็กหรืออันใหญ่นะครับ แล้วแต่เราเลย เดี๋ยวมาดูพอประกอบเสร็จนะครับ ว่าจะเป็นยังไงฝาครอบมันจะแถมมาก็มีตัวฝาครอบแล้วก็มีลูกปืนนะครับ มันจะกลิ้งๆคล้ายๆเหมือนหัวปากกาลูกลื่นนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วน roller ก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ มันจะมีรูตำแหน่งหน้าหลังแล้วตรงกลางนะครับ แล้วแต่เราเลือกใส่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปมอเตอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น Ultra Dash นะครับ เพราะว่าคันนี้มันยังเป็นเฟืองเดิมอยู่นะครับ รถมันจะวิ่งช้ามาก เราก็เลยใช้มอเตอร์รอบสูงช่วยนะครับ แต่มันจะมีเฟืองแต่งกับล้อโฟมอีกนะครับ ซึ่งผมยังหาซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าใส่เฟืองแต่งก็จะทำให้บิ๊กฟุตวิ่งได้เร็วมากเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองประกอบแบบเต็มคันดูนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ พอประกอบเต็มคัน เดี๋ยวลองไปวิ่งในรางดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ ก็ยังถือว่าวิ่งช้านะครับ ถ้าอยากให้เร็วก็คือต้องมีเฟืองแต่งหรือว่าเอาเฟืองเดิมมาดัดแปลงนะครับ ก็ทำได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวถ้าผมมีอะไหล่เฟืองเก่ามือสองเดี๋ยวผมลองดัดแปลงเฟืองให้ดูแล้วกันนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับ